เตรียมลุ้น สิบสอง พฤษภาคมนี้ YG ยืนยันแล้ว Baby Monster จะเดบิวต์ด้วยสมาชิก ห้า คน ยางฮยอนซอก โปรดิวเซอร์แห่งค่ายยักษ์ใหญ่ YG Entertainment เผยสมาชิก Baby Monster อาจไม่ได้เดบิวต์ครบ เจ็ด คน และจะมีเพียง ห้า คนเท่านั้นที่ได้ไปต่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา YG Entertainment ได้ปล่อยคลิป Reality Last Evolution ตอนล่าสุด อี พี แปด ที่เผยให้เห็นถึงการประเมินครั้งสุดท้ายของ เจ็ด สาวน้อยแห่งวง Baby Monster ว่าสุดท้ายแล้วจะมีใครบ้างที่จะได้เป็นหนึ่งใน Final Line Up และได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่แห่งค่าย YG โดยโจทย์สุดท้ายที่สาวน้อยทั้ง เจ็ด คนจะต้องเผชิญ คือ Mission to Anyone March Up รวมเพลงฮิตของเกิร์ลกรุ๊ปแรกในค่าย YG ที่สาวๆจะได้มีส่วนร่วมในการคิดท่าเต้นอีกด้วย งานนี้ทั้ง เจ็ด สาวได้โชว์ผลงานได้อย่างดี จนรุ่นพี่ในค่าย รวมถึงเหล่าโปรดิวเซอร์และแดนเซอร์ถึงกับปรบมือให้กับศักยภาพของพวกเธอเลยทีเดียว ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นการปิด mission สุดท้ายด้วยรอยยิ้มและความซาบซึ้ง แต่สุดท้ายกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อยางฮยอนซอก ผู้ก่อตั้ง โปรดิวเซอร์และอดีตประธานค่าย YG Entertainment ผู้เป็นหัวใจหลักแห่งตึกดำ ได้ออกมาเปิดเผยว่า Baby Monster จะไม่ได้เดบิวต์ด้วยสมาชิก เจ็ด คน โดยเขาวางแผนจะคัดเด็กฝึกออกอย่างน้อยหนึ่งคน แต่แล้วในท้าย อี พี แปด ยางฮยอนซอกได้ออกมาพูดว่า ตั้งแต่ที่เราวางแผนจะเดบิวต์วง Baby Monster จำนวนสมาชิกของวงที่อยู่ในใจของผมก็คือ ห้า คน จริงๆ แล้ว YG ไม่เคยสร้างเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกเยอะๆมาก่อน Blackpink มี สี่ คน ทู เอนี วัน ก็มี สี่ คน ผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะได้เป็นสมาชิกทั้ง ห้า คนของวง line up สุดท้ายของวง Baby Monster จะประกาศอย่างเป็นทางการในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้า วันที่ สิบสอง พฤษภาคม เวลาเที่ยงคืน ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว line up final ของวง Baby Monster จะเป็นอย่างไร อย่าลืมจับตาและเอาใจช่วยสาวๆทั้ง เจ็ด คนให้ดี เตรียมลุ้นผลกันได้ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม เวลาเที่ยงคืน ตามเวลาท้องถิ่นของเกาหลี หรือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ